สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงคือเก่าพี่น้อง ป้าโธ่ แม่เงิงดึงถิ่มบ่ได้
ดึงถิ่มนั่นแหละ มันหก
บอนแต่ว่ายายนะ บอนแต่ว่านะ
บอนหวาน ใครบ่ได้แกงจักเทื่อ แกงบ่เป็นแล้วบ่แกง
เขาแกงอีหยังมันซะ
แกงยอดมันนี่ ปาดเอาตัวอ่อนมาให้แกง พ่อมึงอยู่ในเทิงฮะ คือเราไปนาบ่อล่ะ
บอนหวานยัง อันนี้แต่ว่าแกงแม่นแต่ผู้แกงใส่หอยกินตะกี้นะ
บอนหวาน บอนคัน อันนี้มันบอนหวาน คนลางคนไผฮ้องอัน เผือกอีหยังแหละ เผือกน้ำ เผือกหยังแหละ มันงามไผเลย มันพากินเลย เห็นดอนเดียวน้อยๆ อย่างนี้ เพราะว่าไผอยากได้ไปปลูกแต่เขาเอา
แช่ตีนไก่ก่อนพี่น้อง สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกินก่อนพี่น้องมื้อนี้ <coughs> น้ำข้าวปุ้นข้าวปาดกินก่อน น้ำข้าวปุ้นกับน้ำนมจีนนั่นแหละพี่น้อง ใส่ลูกชิ้นหลายๆ บ่ เป็นอะไร เฮ็ดหม้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาน้ำปลานิลเอาพี่น้อง เจ้าน้ำไก่แบบบ่ได้จับซ้ำ ไก่ก็เกลือเขาแหละ
มันจะครอบไปยังนะเราแหละลบ ว่าห้องน้ำ
มาทักทายซื่อๆเนาะ เมื่อวานนี่พี่น้อง FC ถามว่าพ่อใหญ่พามเป็นคนไทยติเป็นคนไทยแล้วพี่น้องเอ้ยเกิดก็เกิดอยู่ไทยผู้ใดพี่น้อง หลังจากที่อันชาวซุยเว้าลงไปบางคนก็ยังบ่ฮู้เนาะหลายคนก็อาจสิฮู้พ่อใหญ่พามเราเกิดอยู่บ้านแก้งลิงพี่น้อง จังหวัดได้พอ
ยักรู้จัก
อ้าว
ห้องเกิดแต่ยังนอก
เกิดแต่ยังน้อยเนาะเกิดแล้วก็มาเนาะ
ค้านผู้ที่ค้านมา
บ้านแก้งลิงพี่น้อง
แกงดิ้งก็กระพุ้นนะเพื่อกุ๊กกระพุ้น
กุดข้าวปุ้น
อำเภอกุดกระพุ้น จังหวัด อุบลบอก
จากแล้ว
เสียบเลยเด้อเสียบเลยเด้อ
นี่ก็บ่จักเลยเนาะพี่น้อง อำเภอกุดข้าวปุ้น บ้านแกงลิงเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นคนไทยพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็ยังเหลืออยู่ไทยฮะ
อยู่ไทยเบิดนั่นแหละ
อยู่ไทยเบิดเอ้ยน้องเรานะมีแต่
อยู่ลาวแต่ผู้เดียว อาวันอันนี้
เออมาอยู่ลาวซองทั้งลาวเองอยู่แล้วเนาะใกล้น่ะอ้ายเอ้ยน้องเราอยู่ไทยเบิดพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านหัวกอกสอง
อยู่ห้วยกอกกะสามอยู่บ้าน
สอง
เหล่าปลาข่าใช่บ่
ป่าดาอาล่า
เราปะ
ป่าข่ากับลูกบวม
เอออยู่บ้านปลาคากับผู้หนึ่งอ้ายเพิ่น
แม่เราก็ตายได้4-5 ปีแหละตายนะ หัวกอก
ฉันอยู่ดีไม่แห้งเพิ่นน่ะเพิ่นสิไปเยี่ยมอ้ายเพิ่น อยู่บ้านเราปลาคาอ้ายโกกบ่พอบ่แม่นบ่
เอาเชิญหน่อยดิ
เอออ้ายกุ๊กว่าจะ
ผู้ชาย
อืม
ยากไม่รู้ว่า โอ้เราคน
อ้ายกุ๊กกับแมนที่กุ๊กกุ๊ก
พ่อใหญ่พามเราเป็นคนไทยได้พี่น้อง สองสัญชาติ ชิงสองผังบ่ <laughs> ทางมาแต่ยังน้อยพอ เอ้ยน้องเล่าผู้เขาเจ้าอยู่พุ่นเขาเจ้าก็บ่ได้มาเลย
ยังมาเกิดผิดแต่อาเวิร์นกับอาล่า
อาวันนะ
กับอาวัน
พอเราเกิดอยู่ไทย ผู้เกิดอยู่ไทยเพิ่นได้มาอยู่ลาว
อยู่พี่ แต่กี้มันผัดมีดินมีดอน
ผู้เกิดอยู่ลาวเพิ่นเขาไปอยู่ไทยเบิด
ซึ่งน่ะเกิดมาแต่ไทยและปาดาลุงอ่วม
เขาเจ้าก็อยู่ไทยเด้เขาเจ้าก็นะ
ป่าเซินกระจับไปอยู่
อืม
ป้าเชิญใส่
ป่าเซินแม่เอ้ยเซินเนี่ยแหละก็
โอ้
เลือกกบ
เราตายแล้วบ่
อืม
โอ้แม่ป้าเชิญน่ะเอื้อยอีพ่อบ่
เอื้อยโคก
โอ้สัมพ่อเขาเป็นหยังเขาเจ้าจังโทรมาหาเนาะเขาก็นึกว่าแบบลูกแบบหลานห่างๆอิหยังกัน
แล้ว
เข้าใจผิดมาโดยตลอด
เอื้อยเซินก็เป็นลูก ป้า
ป้าเชิญน่ะเป็นลูกของน้องของเอื้อยอีพ่อ
เป็นเอื้อยกี้กิ้งหรือเอื้อย
เออเจ้าพ่อ
เอื้อยโกกพอนี่แม่นี่ว่าจะจ้ะ อันลุงแซงกับลุงชนน่ะลูก
เอ อ เจ้าพ่อก็งงว่ากันอีกใครตุ๊กตาอย่างนี้น่ะก็โทรมาหาอีพ่อน่ะอ้าวเขาว่าเขาก็โทรหาอีพ่อบ่แท้บ่เนาะหลานเนาะ
โทรมาหาในห้องระบาว
ระบ่าวคิดแท้ๆเนาะเออ อ้าว มันก็สิฮู้อีกแล้วนี่
ถอดบ่ ห้องระบาวคิงคิงสิก็โทรหาแล้วยังแต่ผู้เดียว
อเมริกันห้องผู้เด้อ เลือกผ้า
กินยาบัดนี้
ไอ้ท่าก็เป็นน้องเลยเซิน ไอ้ท่าแหละคืออันแม่ไปนำกัน
สิปิ้งกินน้ำพี่น้อง ปิ้งกินน้ำแล้วก็ใส่น้ำยา กระปุ้นน้ำเฮ็ดหม้อนี่นะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหม้อใหญ่ปานใดหม้อห้าม ให้น้องอีไปซื้อปลาพี่น้อง ตีนไก่ก็ เขาปิ้งกินจนอยากหมดแล้ว <laughs> ป้าอายุกิสั่งมาให้แต่เงิงเลยพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดนะ ขาดแต่แลนหันแลนนี้เลยบ่ได้เฮ็ดกินจ้ะ เพื่อสิกลับมาเฮ็ดตีนไก่ก็เลยจนอยากหมด <laughs> ปิ้งกับปิ้งกินกับข้าว ปิ้งกินกับข้าวมันก็แซ่บได้พี่น้องเอ้ย เอือบชีนัวๆ มันก็อร่อยอยู่นะ แดดออกละ เอาละได้พี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย คนออกไปล่ะพี่น้อง สิออกไปย้ายลักไฟพี่น้อง อันเจ้าว่าเมื่อวานนี่เจ้าว่าไอ้อึ่งเราบ่เข้าใจบ่จัง เราเข้าใจอยู่บ่ว่าดึงแต่พี่นะ
เข้าใจ เราเข้าใจ เจ้าบ่เข้าใจ
ข่อยบ่เข้าใจ
เราบ่ให้เกิน สูงสุดมันได้แต่ 1,000 ปลายเมตร
เออ แต่นี่ออกไปนะมันกลัว
มันกลัว
2,000
เอาพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง
บ่ให้ไกล